หนังสือ How to Raise Myself From Failure to Success in Selling เดชคัมภีร์ลับนักขายมือโปร หนังสือที่ให้ประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจในการขายสูงสุดเท่าที่ผมเคยอ่านมา เดล คาร์เนกี แฟรงค์ เบเจอร์ ผู้เขียน สุกัญญา เที่ยงธีรธรรม ผู้แปล อ่านโดย กาญสินีพร พงษ์สกุลโชติ บทนำโดยเดล คาร์เนกี ผมคิดอะไรกับหนังสือเล่มนี้ ผมรู้จักกับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ แฟรงค์ เบเจอร์ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เขาคืออีกบุคคลหนึ่งที่ต่อสู้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก ด้วยการศึกษาที่ค่อนข้างน้อย และไม่จบกระทั่งระดับประถมศึกษา แต่แฟรงค์กลับมีประวัติชีวิตที่น่าสนใจ โดดเด่นและเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแห่งความสำเร็จของอเมริกา บิดาของแฟรงค์เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเป็นเด็กชายตัวน้อย ทิ้งให้แม่ของเขาอยู่กับลูกๆอีกห้าคน เมื่อแฟรงค์อายุได้สิบเอ็ดขวบ เขาต้องตื่นนอนตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง เพื่อออกไปขายหนังสือพิมพ์ ตรงหัวมุมถนน เพื่อจุนเจือครอบครัวและหารายได้ช่วยแม่ที่ต้องรับจ้างทำความสะอาด และเย็บเสื้อผ้าหาเลี้ยงครอบครัว แฟรงค์เคยบอกกับผมว่า บ่อยครั้งที่เขาไม่มีกระทั่งอาหารเย็น จะกินยกเว้นข้าวโพดบดเละๆผสมกับนมไร้ไขมัน เมื่ออายุได้สิบสี่ปี แฟรงค์ต้องออกจากโรงเรียนเพื่อไปทำงานเป็นผู้ช่วยช่างทำท่อน้ำร้อน เมื่ออายุสิบแปดปี แฟรงค์กลับกลายมาเป็นนักเบสบอลอาชีพ ตลอดสองปีกับอาชีพนักเบสบอล เขาเล่นตำแหน่งเบสสามให้กับทีมเซนต์หลุยส์คาร์ดินัล จนกระทั่งวันหนึ่งในชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ ในขณะที่เขากำลังลงแข่งกับทีมชิคาโก เขาได้รับบาดเจ็บที่แขนจากการแข่งขัน และถูกกดดันให้ต้องเลิกอาชีพนักเบสบอล เขากลับคืนสู่ฟิลาเดลเฟียบ้านเกิดอีกครั้ง ตอนที่ผมพบเขาครั้งแรก แฟรงค์อายุ ยี่สิบเก้า ปี ตอนนั้นเขากำลังพยายามขายกรมธรรม์ประกันชีวิต และเป็นนักขายที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แต่ใครจะรู้ว่า สิบสอง ปีให้หลัง แฟรงค์สามารถหาเงินได้มากพอที่จะซื้อคฤหาสน์ราคากว่า เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ และสามารถเกษียณตัวเองได้ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปี ผมรู้ เพราะผมเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมเห็นเขาดึงตัวเองจากความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง สู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และเป็นนักขายที่ทำรายได้สูงสุดในอเมริกา จริงๆแล้วผมเคยชักชวนให้เขาเข้าร่วมงานกับผมเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมขอให้เขาช่วยบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาในช่วงการฝึกอบรมตลอดหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งจัดขึ้นโดยการสนับสนุนของอนุสภาหอการค้าของสหรัฐอเมริกา ในหัวข้อ การฝึกอบรมผู้นำ มนุษยสัมพันธ์ และเทคนิคการขาย แฟรงค์ เบเจอร์ ทรงคุณวุฒิพอจะมีสิทธิ์ที่จะเขียนและบรรยายเกี่ยวกับหัวข้อดังกล่าว ด้วยประสบการณ์ที่เขาเคยติดต่อและเข้าเยี่ยมเยียนลูกค้าเกือบ สี่หมื่น ครั้ง ซึ่งเท่ากับ สี่ถึงห้า ครั้งต่อวัน เป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีทีเดียว ในบทแรกเพียงหนึ่งความคิดเด็ดสามารถทวีคูณรายได้และเพิ่มความสุข เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังแห่งความกระตือรือร้น ที่สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยได้พบเห็นมา และโดยความกระตือรือร้นนั่นเองที่ดึงแฟรงค์ให้หลุดออกมาจากรายนามผู้ติดอันดับความล้มเหลว กลายมาเป็นหนึ่งในนักขายที่สร้างรายได้มากที่สุดของประเทศ ผมเห็นการพูดในที่สาธารณะครั้งแรกของแฟรงค์ที่แสนจะตะกุกตะกัก และผมก็ได้เห็นการพูดที่สร้างความยินดี และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังมากมาย ตลอดเส้นทางการบรรยายจากเมืองพอร์ตแลนด์ รัฐโอเรกอน จนถึงเมืองไมอามี่ รัฐฟลอริดา หลังจากที่ผมได้สัมผัสกับความน่าทึ่งที่เขาได้มอบให้กับผู้คนแล้ว ผมเสนอให้เขาเขียนหนังสือที่รวบรวมประสบการณ์ เทคนิค และปรัชญาในการขายของเขา เฉกเช่นเดียวกับที่เขาได้บอกเล่าให้ผู้คนนับพัน นับหมื่น ทั่วประเทศได้รับฟังการบรรยายของเขาในห้องสัมมนา นี่คือหนังสือเล่มนั้น หนังสือที่ให้ประโยชน์มหาศาล และสร้างแรงบันดาลใจในการขายสูงที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านมา หนังสือที่จะช่วยนักขาย ไม่ว่าพวกเขาจะขายประกัน รองเท้า เรือ หรือแว็กเคลือบผิวภาชนะ ไปอีกนานเท่านาน ถึงแม้ว่าแฟรงค์เบเจอร์จะเสียชีวิตไปแล้ว ผมอ่านทุกหน้าของหนังสือเล่มนี้ และสามารถพูดได้ว่า ผมรู้สึกกระตือรือร้นอยากให้ทุกคนได้อ่าน เหมือนดั่งคำคมที่กล่าวไว้ว่า ยอมเดินทางไกลหลายไมล์ เพื่อให้ได้บุหรี่เลิศรสเพียงมวนเดียว และเมื่อผมมุ่งมั่นที่จะสร้างเสริมทักษะและเทคนิคการขายให้กับตนเอง ผมก็ยินดีแม้ว่าจะต้องเดินทางจากชิคาโกสู่นิวยอร์ก เพียงเพื่อให้ได้ครอบครองหนังสือเล่มนี้ หากมันยังมีขายอยู่ในร้านหนังสือ